สวัสดีครับ BB TACTICAL LANNA นะครับ วันนี้จะมา test เจ้าตัวกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระบอกนี้จะเป็นปืนระบบ HPA นะครับ Engine เป็นของ Polar Star นะครับ F2 นะครับ ส่วน grip เป็น grip ตัวนี้เลย นี่เลย 90 องศา ถังลมเป็นของ IHK นะครับ เลขปรับลมก็เป็นของ Wolverine นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ เสื้อเกียร์เป็นเสื้อเกียร์ Retro Arm นะครับ body เป็น body ABH F1 นะครับ แล้วก็ตัว ปิดท้ายก็เป็นของ Lanset นะครับ ไกเป็นของ Lanset นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ อุปกรณ์แต่ง สลัก body เป็นของ Lanset แล้วก็ตัว ปลดแม็กเป็นของ APS นะครับ APS รางหน้าเป็นของ คาร์บอนนะครับคาร์บอนตัวนี้น่าจะเป็นของช่างเชียนนะครับ ท่อเป็นท่อในท่อนอกนะครับ มันจะอยู่ฝังอยู่ข้างในนะครับ เป็นท่อนอกคาร์บอนของทางร้านเรานะครับทำให้ แล้วก็ท่อรีดเป็นท่อรีดโพมิเทียสยาว 205 แล้วก็เรือน hop เป็นเรือน hop ของไอเจ้าตัว แม็กนะครับ ตัวนี้ยาง hop เป็นของซุดนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว ไอ F2 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ที่ลูก20เอ้ย25นะครับ ความแรงตั้งไว้อยู่ที่ ลูก20เราตั้งไว้ที่ประมาณ320นะครับ ระยะยิง ระยะ test เราจะอยู่ที่ประมาณ40เมตรนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าท่อตัวนี้มันแค่205นะครับ ระยะ40เมตรนะครับ กับท่อ205นะครับ ตัวนี้ ระยะ40กว่าเมตรนี่เพื่อนๆอย่าไปหวังผลอะไรมากนะครับ กับท่อสั้นนะครับ กับระบบ HPA ระยะที่หวังผล ชัดเจนเห็นชัดๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 เมตร 30 เมตรนะครับ นี่คือระยะที่ไกลเกินที่ ท่อของเขาจะเอาอยู่นะครับ แต่ก็ยิงถึงนะครับยิงได้ เพียงแค่เรา ประทับปืนให้นิ่งๆนะครับ เนี่ยครับก็คือเสาอะจะอยู่ระยะประมาณ 40 เมตร 40 บวกครับ แล้วบวกด้วยลมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง full auto ดูนะครับว่า มันจะกลุ่มกระสุนเขาจะ เป็นเส้นตรงหรือเปล่า Rate ประมาณ 29 บอลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ 40 เมตรเส้นเป็นเส้นตรงอยู่ สังเกตฟังเสียงจากลูกกระสุนกระทบเสานะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่า ยิงลูกไม่ติดลูกไม่ขาดลูกออกต่อเนื่องนะครับ ไม่มีปัญหา ก็ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว S2 ตัวนี้ก็ หวังว่า เจ้าของคงถูกใจนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ จบกันเทสปืนกระบอกนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ